พี่ มายัง
นั่นไงมีคนเข้ามาดูแล้วสองคนแล้ว
สวัสดีค่ะ นั่นไง
มาแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะวันนี้น้องข้าวหอมมาแล้วนะคะ
มาทำอะไรเนาะ
น้องข้าวหอมปากแดงไหมคะท่านผู้ชม
ปากแดงไหมคะ น้องข้าวหอมคนสวยก็บอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะเห็นคนเข้ามาดูเยอะสวัสดีนั่งดีๆก็นั่งเก้าอี้ดีๆค่ะเราไม่ทำ นั่งดี นี่อ่ะเห็นไหม สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีสองร้อยกว่าคนดูแล้วลูก สองร้อยกว่าแล้ว
เราต้อง
สวยมาก ข้าวมาทำอะไรเนาะวันนี้หายหายไปเมื่อวานนี้คิดถึงป่ะถาม เอฟ ซี สิ
คิดถึง
คิดถึงไหมลูกหนูคิดถึง เอฟ ซี ใช่ไหมลูก
คิดถึง
เอฟ ซีคิดถึงหนูเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบคนดูครับ
สองร้อยเจ็ดสิบคนดูแล้ว ไม่สองร้อยเจ็ดสิบคนดูแล้ว
จ้า เอฟ ซี บอกน้องข้าวปากแดงอะ <laughs> เอฟ ซี บอกว่าเข้ามาเปิดไลฟ์ก็หาวเลยเหรอ เอฟ ซี บอก <laughs> หนูน้อยปากแดง เอฟซีบอก
สวัสดีครับ
พี่พี่
สวัสดี
สามร้อยคน
พี่กล้อง
ค่ะ
ดู
สวัสดีสามร้อยคนดูลูกสวัสดีค่ะ
พี่กล้อง พี่
ครับ
พี่ เอฟ ซี บอกว่าปากแดงจังเลย
อืม
ปากแดงจัง เลย
แดงจังเลยเลย
ไปชนไปชนปากหมาหรือไงไม่ใช่ค่ะ เอฟ ซี หนูทับ หนูทาลิป
ทาลิปนิดนึงบอกเลย
นิดนึง เอฟ ซี บอกว่านิดนึงเหรอคะเนี่ย
นิดนึงเหรอคะเนี่ย
ปากเต็มขนาดเนี้ย
ปากเต็มขนาดเนี้ย
นิดนึงเลยกันเนี่ย ปากเต็มขนาดเนี้ย
โอ้สวัสดีสี่ร้อยคนดูครับสวัสดีคร
โอ้สวัสดีลูกสวัสดีโอั
บ
้ น้องข้าวมาทำอะไรเนาะนี่
อุ้ยแม่บ้านนก
เออมีปลาหนกด้วยโอ
สวัสดี้ค่ะบ้านนก บ้านนกบ้านนกที่อันนั้นไงที่ขายปลาหมึกอะ
ถ่ายตลาดนัดใช่ไหมลูก
ขายตลาดนั้นใช่ไหม
อืม
ใช่อยู่ใกล้ๆลุง
นั่งดีๆเก้าอี้เหมือนจะไม่นั่งเลยเก้าอี้อ่ะ
น้องข้าวนั่งให้ดี สวัสดีห้าร้อยคนดูครับสวัสดีครับ
โอ้ เก่งมากเลยอ่ะ สองนาทีห้าร้อยคนดูเลยอ่ะโอ้แน่นอนแน่นอนเลย
เออ
สวัสดี ข้าวหอมค่ะ
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก